สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาวิเคราะห์ดาวมฤตยูนะคะ เพราะดาวนั้นจะทำการโคจรโยกย้ายในช่วงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ดาวมฤตยูนั้นมีทั้งด้านดีและมีทั้งด้านเสียค่ะ ดาวมฤตยูหมายถึงการเปลี่ยนแปลง หมายถึงการปฏิวัติ หมายถึงกงกรรม กงเกวียนนะคะ ตามคำ เอ่อ คำกลอนที่เขาได้กล่าวเอาไว้ว่าชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน นี่ก็คือความหมายของการเปลี่ยนแปลงค่ะ ดาวมฤตยูมีรอบวงการโคจรประมาณเจ็ดปี เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น มันจะไม่ได้เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันทันทีทันใด มันจะเป็นลักษณะที่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะคะ เรามาวิเคราะห์ดาวมฤตยูในครั้งนี้เราจะได้ตั้งรับ เราจะได้วางแผนเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของเรานะ แต่ทุกๆลัคนาราศีไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปค่ะนะ อย่ากังวลให้มองโลกตามความเป็นจริง และประพฤติปฏิบัติตัวให้อยู่ในกฎอยู่ในกรอบจะดีที่สุด ดาวมฤตยูไม่ได้เป็นเจ้าเรือนใด ไม่ได้ครองภพใด ไม่ได้ครองเรือนใด แต่สามารถส่งกระแสส่งอิทธิพลต่อทุกๆลัคนาราศี ดังนั้นเรามาเช็คกันเลยค่ะว่าดาวมฤตยูที่ทำการโคจรยกย้ายในครั้งนี้ จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนว่าในช่วงที่ดาวมฤตยูทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะ ดาวมฤตยูนั้นเป็นดาวที่ไม่มีภพไม่มีเรือนเป็นของตัวเองนะ เมื่อโคจรไปอยู่ที่ภพใดเรือนใด เขาจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ภพนั้นเรือนนั้น และจะไปส่งกระแสที่ดาวเจ้าเรือนนั้นๆ ให้ส่งอิทธิพลมายังตัวเรา มายังเจ้าลัคนานั่นเองค่ะดาวมฤตยูได้ทำการโคจรโยกย้ายออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภในช่วงวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะกินระยะเวลาประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะคะ ชาวเอ่อขออภัยค่ะ ดาวมฤตยูเนี่ยมีรอบวงการโคจรประมาณ เจ็ด ปี แต่การที่โคจรมาอยู่ในราศีพฤษภระยะสั้นๆ ประมาณ ห้าถึงหก เดือนตรงนี้เป็นเหมือนวอร์มเครื่อง เป็นเหมือนการอุ่นเครื่องก่อนนะ หลังจากนั้นดาวจะโคจรวิปริตถอยกลับมาที่ราศีเมษอีกเหมือนเดิม และพอในช่วงเดือนมีนาคมปี หกหก นะคะ ก็จะโคจรไปอยู่ที่ราศีพฤษภ ทีนี้จะอยู่ยาวเลยค่ะ ประมาณ หกถึงเจ็ด ปีเลย อยู่ยาวไปเลยนะคะ อันนี้ที่มาอยู่ในราศีพฤษภประมาณ ห้าถึงหก เดือนมาบอกสัญญาณ มากระตุ้น มาวอร์มเครื่องก่อนนะคะ ให้กับทุกๆลัคนาราศีได้เตรียมตัววางแผนชีวิตของตัวเองการที่ดาวมฤตยูย้ายออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภในครั้งนี้ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน เพราะราศีเมษคือเรือนลาภะของคุณก่อนหน้านี้ที่ดาวมฤตยูอยู่ในเรือนลาภะนั้นทำให้คุณมีโอกาสที่จะต้องใช้จ่ายเยอะเหลือเกินสำหรับชาวมิถุนเงินได้มาก็ต้องจ่ายออกไปนะคะก่อเกิดหนี้สินด้วยสำหรับบางคนและไม่พอเท่านั้นดาวมฤตยูยังทำมุมเล็งไปยังเรือนปุตตะด้วยในรอบเจ็ดปีที่ผ่านมานะคะชาวมิถุนหลายๆคนก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับบุตรบริวารนะคะใครมีลูกน้องใครมีบริวารเขาอาจจะเจ็บไข้ไม่สบายไม่เชื่อฟังเราแข็งข้อกับเราหรือบางคนอาจจะมีปัญหากับลูกหลานของตัวเองหรือบางคนนะคะอยากจะริเริ่มสิ่งใดก็มีเกณฑ์ติดขัดมันไปไม่สุดลักษณะนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ในจังหวะที่ดาวมฤตยูโคจรมาอยู่ที่ราศีพฤษภนี้คือมาอยู่ในเรือนวินาศดาวเสียเมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนเสียก็ย่อมส่งผลเป็นด้านบวกด้านดีได้เช่นเดียวกันค่ะถือว่าครั้งนี้เป็นการโคจรในในรอบเจ็ดปีเป็นการโคจรครั้งใหญ่นะคะและการที่ดาวมฤตยูมาอยู่ในเรือนวินาศตรงนี้เนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังเลยคือปัญหาเก่าๆคนที่ไม่หวังดีกับคุณคนมาแทงข้างหลังแล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความลับบางอย่างอาจจะรั่วไหลข้อมูลงานที่ไม่อยากจะบอกใครอาจจะรั่วไหลลักษณะนี้ค่ะคือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะต้องระมัดระวังทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะดาวมฤตยูโคจรมาอยู่ในราศีพฤษภนั่นก็คือมาอยู่ที่บ้านเรือนของดาวพระศุกร์ เราจะต้องมาพิจารณาที่ดาวพระศุกร์ค่ะว่าดาวพระศุกร์โคจรไปอยู่ที่ใดไปอยู่ที่ภพใดเรือนใดอิทธิพลก็จะเป็นไปตามลักษณะภพนั้นเรือนนั้นไม่ได้หมายความว่าดาวมฤตยูโคจรมาอยู่ในเรือนวินาศจะส่งผลเสียตลอดเจ็ดปีหรือจะส่งผลดีตลอดเจ็ดปีมันเป็นไปไม่ได้ค่ะในระยะเวลาตลอดเจ็ดปีตรงนี้มันคือแปดสิบสี่เดือนนะคะแปดสิบสี่เดือนตรงนี้หมายความว่าดาวที่ ดาวมฤตยูที่โคจรไปอยู่ในเรือนของดาวพระศุกร์นั้นดาวพระศุกร์มีการโคจรโยกย้ายทุกเดือนแปดสิบสี่ครั้งที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องราวต่างๆไปในมุมต่างๆของชีวิตไปในบทบาทต่างๆเพราะฉะนั้นสมัยกำลังจะสื่อว่าดาวมฤตยูไม่ได้ส่งผลต่อดวงชะตาของคนเราโดยตรงแต่ดาวมฤตยูเขามาอาศัยอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระศุกร์เขาก็ต้องมาอาศัยกำลังของดาวพระศุกร์เราต้องมาคอยดูว่าดาวพระศุกร์โคจรไปอยู่ที่ภพใดเรือนใดให้อิทธิพลอย่างไรอย่างนี้ค่ะคือสิ่งที่ต้องพิจารณาและในขณะนี้เวลานี้ดาวพระศุกร์เป็นเกษตราธิบดีย่อมส่งผลดีแก่ดวงชะตาเพราะดาวพระศุกร์ถือเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและดาวเจ้าเรือนวินาศสิ่งที่คุณจะริเริ่มใหม่ๆหรืองานเบื้องหลังงานทางไกลอันนี้ก็จะมีมุมที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนเริ่มจะเข้าใจมากขึ้นว่าให้เรายึดดาวพระศุกร์อาศัยดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์ดวงเดิมเนี่ยจะไม่ใช่ดวงเดิมอีกต่อไปจะเป็นดาวพระศุกร์ที่ได้รับอิทธิพลจากดาวมฤตยูที่โคจรมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระศุกร์นับตั้งแต่เจ็ดกรกฎาคมเป็นต้นไปนั่นเองนะคะที่สำคัญเลยการที่ดาวมฤตยูโยกย้ายในครั้งนี้จะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีมิถุนในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของบุตรบริวารคุณจะมีคนช่วยคุณจะมีลูกน้องหน้าใหม่ๆเข้ามาคุณจะเอ่อคุณจะมีคนเกื้อหนุนสนับสนุนนะคะและราศีเมษเป็นเรือนลาภะโชคลาภก็จะหลั่งไหลเข้ามาเงินทองก็จะหลั่งไหลเข้ามาเงินก้อนใหญ่ก็จะมีโอกาสได้หยิบจับนะคะหมุนเงินได้คล่องตัวมากขึ้นหาเงินได้มีเงินเก็บมีเงินออมลักษณะนี้นะคะคือความหมายที่ดาวมฤตยูโคจรออกจากเรือนลาภะแล้วออกจากการเล็งเรือนปุตตะแล้วโคจรมาอยู่ในเรือนวินาศก็ถือว่าไม่แย่เพราะดาวเสียโคจรมาอยู่ในเรือนเสียมันย่อมทำลายล้างกันเองค่ะก็จะกลายเป็นการส่งอิทธิพลดีๆมาสู่เจ้าลัคนานั่นเองค่ะสิ่งที่ชาวมิถุนต้องพึงระมัดระวังและควรที่จะกระทำนะคะสิ่งที่ได้อธิบายไปก็ตามที่สมัยได้บอกไปเลยนะแต่การเสริมดวงการทำบุญนะคะก็สามารถทำได้โดยยึดตัวเลขหนึ่งสี่นะคะเลขสิบสี่เป็นเลขกำลังของดาวมฤตยูถวายนมสิบสี่กล่องถวายน้ำสิบสี่แพ็คบริจาคเงินหรือทำบุญด้วยตัวเลขที่ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งสี่ลักษณะนี้ค่ะก็จะส่งกระแสดีๆมาสู่ตัวคุณได้นั่นเองนะคะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวมิถุนค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมิถุนทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ